สวัสดีในช่วงบ่ายๆวันเสาร์ครับพี่น้องทุกท่าน เสาร์นี้ตอนช่วงบ่ายนะครับ ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆก็จะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดินนะครับ เอามารีวิว ให้กับท่าน เอามารีวิว <laughs> แหมลิ้นพันกันตั้งแต่ในช่วงบ่ายๆนะครับ เอามารีวิวให้กับพี่น้องได้ชมความคลาสสิกนะฮะและรูปแบบของเสือหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดินนะครับ มีความเข้มขลังมากเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นวัตถุมงคลที่พบเจอได้ยากนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ มีเรื่องราวมีข้อมูล หรืออยากจะพูดคุยกับผมก็ส่งมาทาง ID Line นะครับ 0863529656 นะครับ ช่องทางนี้ก็เป็นช่องทางติดต่อกับผมนะครับ เป็นทั้ง ID Line เป็นทั้งเบอร์โทร โอเคเข้าสู่เรื่องราวนะครับ เมื่อประมาณไม่นานมาเนี้ย ผมได้นำ เอาเสือ นะครับ เอาเสือหลวงพ่อเฮงตัวใหญ่ๆนะครับ เอามาให้กับพี่น้องได้ชมเป็นเสืองาแกะนี่แบบนี้แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ เสืองาแกะแบบนี้นะไฟมันสะท้อนเนาะ อ้าวทำยังไงถึงไม่สะท้อนอ๋อ ไฟ <laughs> ไฟนะครับไฟ โอเค นี่ผมได้นำเอาเสือแบบเนี้ยมาให้กับพี่น้องได้ชมนี่นะครับ เสือหลวงพ่อเฮงนะ นี่เสือตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆ สินนี้เป็นสินที่ราคาสูงนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ2 นิ้วกว่าๆเลยทีเดียวผมนำมาให้พี่น้องได้ชม เมื่อประมาณเร็วๆเนี้ยที่ผ่านมาเร็วๆเนี้ยนะครับ ประมาณสัก นี่2 นิ้วครึ่งเลยนะครับ ความยาวนี่2 นิ้วครึ่ง ยาว 2 นิ้วครึ่งสูงประมาณนิ้วกว่าๆนะครับ เสือตัวนี้เป็นเสือที่ดูง่ายนะครับ เป็นเสือที่มีที่มาที่ไปชัดเจนด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เสือหลวงพ่อเฮง รอยเขา ใส่ลวดนาคลวดทองไว้นะครับ ห้อยนะครับ นี่ตัวนี้ แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาเสือตัวนี้มาให้ท่านได้ชมนะ ผมจะเอาเสือตัวเล็กเนี่ยนะแบบในภาพเนี่ยมาให้ท่านได้ชมนะครับ เสือตัวนี้ เดี๋ยวก่อนจะไปที่เสือตัวนั้นเรามาชมความคลาสสิกของเสือตัวนี้นะครับ มีรูปแบบเหมือนในรูปภาพนะครับ แต่ว่าสวยกว่าในรูปภาพเยอะนะฮะสวยกว่าในหนังสือนี่เยอะ มีความคลาสสิกมีความ ต้องบอกว่าธรรมชาติเขาสูงเลยทีเดียวนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เสือหลวงพ่อเฮงที่ดูง่ายๆนั้นหายากนะ แต่เสือตัวนี้ดูง่ายมากนะครับ ดูง่าย เห็นไหมครับ นี่จานไว้เต็มไปหมดเลยนะครับเสือตัวนี้เป็นเสือตัวผู้นะครับนี่ เราเห็นอวัยวะเพศเลยนะครับเป็นเสือตัวผู้เป็นงาที่ ดูง่ายงาสวยจริงๆงาผ่านการใช้การอะไรมานะครับ สวย หลวงพ่อเฮงท่านเกิดปี 2402 นะครับ เป็นพี่หลวงพ่อเดิม1ปีนะครับ นะที่ท่านเกิดอยู่บ้านมหาโพธิ์ตำบลมหาโพธิ์อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ พอท่านเกิดมาท่านพ่อแม่ก็เฮงนะครับพ่อแม่ก็มีอะไรดีๆเข้ามาเยอะนะครับ เขาเลยตั้งชื่อให้ ลูกชายที่เพิ่งเกิดมาใหม่ก็ชื่อเฮงเลยก็กลายเป็นหลวงพ่อเฮง ทีนี้ชื่อเสียงของท่านนี่ก็เป็นมงคลนะครับ วัตถุมงคลที่ได้ ใครได้ของท่านไว้นี่ต้องบอกว่าเฮงนะครับเฮงนะครับแล้วก็ไม่ใช่มีความเมตตามหานิยมอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเฮงเนี่ยท่านตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยท่านก็มีความเมตตาต่อบรรดาหมู่สัตว์นะครับ ต่อบรรดาหมู่สัตว์เนี่ยท่านมีความเมตตาสูงนะครับขนาดพ่อแม่บอกให้ไปเฝ้านาไปไล่นกไปไล่อะไรเนี่ย พวกนกลงมากินข้าวท่านก็ปล่อยให้กินนะเพราะความเมตตา <laughs> เพราะความเมตตานะครับ เนี่ยหลวงพ่อเฮง นะครับ ท่านบวชที่วัดมหาโพธิ์ใต้นะ บวชตั้งแต่ตอนเป็นเณรนะอยู่กับหลวงพ่อทับซึ่งหลวงพ่อทับก็เป็นพระที่ดังมากในสมัยนู้นนะเป็นเจ้าอาวาสวัด มหาโพธิ์ใต้นะครับอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับหลังจากบวชแล้วท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดมหาโพธิ์ใต้นะวัดมหาโพธิ์ใต้นี่ก็ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิงนะฮะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิง สมัยก่อนนู้นนะฮะสมัยเป็นร้อยปีก่อนนู้นนะครับ วัดมหาโพธิ์ใต้เนี่ยเป็นสถานที่ที่เรียกว่ามี ตำรับตำราอะไรเยอะนะฮะ ตำรับตำรานี้เยอะเลยทีเดียวนะเป็นตักกศิลาแห่งการเรียนรู้อีกที่หนึ่งเลยนะครับ แล้วตอนนี้ เนื่องจากว่าวัดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิงเนี่ย พระธุดงค์ท่านเดินผ่านไปผ่านมาท่านก็แวะมาพำนักที่นี่ แล้วหลวงพ่อเฮงก็ได้ศึกษาพระคาถาอาคมวิชาอะไรต่างๆจากพระธุดงค์เหล่านี้นะครับ แล้วพระธุดงค์นี้ถ้าไม่เก่งจริงเดินธุดงค์ไม่ได้นะสมัยก่อนนะเป็นป่าดงดิบพวกเสือสิงห์พวกสัตว์ร้ายเยอะภูตผีปีศาจเยอะนะครับหลวงพ่อเฮงท่านก็ได้รับการถ่ายทอดจาก พระเกจิหลากหลายองค์นะครับ แล้วที่วัดมหาโพธิ์ใต้นี่ก็เป็นวัดที่มีโบสถ์เก่าแก่หลายร้อยปีนะครับเป็นโบสถ์มหาอุด คำว่าโบสถ์มหาอุดนี่ก็คือโบสถ์ที่ โบสถ์ที่มีประตูออกประตูเดียวนะฮะ เขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดเวลา ปลุกเสกวัตถุมงคลอะไรถ้าไปปลุกเสกที่โบสถ์มหาอุดนี่ ก็จะเข้มขังนะฮะเขาถือกันอย่างนั้นนะครับเนี่ยหลวงพ่อเฮงเวลาท่านเดินธุดงค์นะครับท่านเดินธุดงค์ไปตามป่าเขา ไปตามป่าดงพงไพรในหลากหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศ โอ้ยท่านไปเยอะนะฮะท่านไปเยอะท่านไปหลากหลายประเทศเลยทีเดียวนะท่านไปเดินธุดงค์ทั่วไปนะครับเวลาท่านไปเนี่ยท่านก็ นี่ ไปเจอพวกงากำจัดงากำจายที่ช้างตัวผู้เขาต่อสู้กันแล้วก็ทิ้งงาไว้ตามจอมปลวกตามต้นไม้หรือกระเด็นตามพื้นเนี่ย ท่านไปเห็นท่านก็เก็บมาเก็บมาเก็บมาแล้วกลับมาวัดท่านก็มาเก็บไว้แล้วท่านเดินธุดงค์ท่านก็เก็บมาได้เรื่อยๆนะครับต่อมานะฮะเมื่อท่านมาอยู่จำวัดท่านก็แกะเป็นพวกเสือ แกะเป็นพวกเสือมั่ง แกะเป็นพวก โคจสีมั่งเกิดแกะเป็นหมูโทนมั่งนะครับ แกะเป็นพวก โคจสีหรือสิงเหยียบเสือขี่เสืออะไรเงี้ยนะครับ บ่งบอกถึงความเป็นมหาอำนาจนะฮะมหาอำนาจ เขาเรียกว่าสิงเหยียบเสืออะไรเงี้ยนะครับ แต่สิงตัวเนี้ยแต่เสือตัวเนี้ยเป็นเสือขนาดใหญ่นะครับเป็นเสือขนาดใหญ่ ท่านลองดูธรรมชาติของเนื้องาสิครับ นะครับ สิงหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินเนี่ยมีอายุบางตัวนี้เป็น100 ปีเลยนะครับ บางตัวก็90 กว่าปี แต่ 90 ปีเลยนะครับเพราะหลวงพ่อเฮงท่านมรณภาพปีพ.ศ. 2485 นะครับ ในยุคสงครามโลกหลวงพ่อเฮงท่านก็มรณภาพดังนั้นวัตถุมงคลของท่านเนี่ย ก็ต้องย้อนไปประมาณ เกือบ90 ปีหรือ100 กว่าปีเลยทีเดียวนะครับ เป็นพี่หลวงพ่อเดิม1 ปีนะครับ แล้วก็มรณภาพก่อนหลวงพ่อเดิมหลายปีเหมือนกันนะครับ นี่ ดูร่องรอยที่เขา ถักลวดทองลวดนาคอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็แขวน นี่ดูลายมือที่จานนะครับ นะ จานไว้หลังด้วยเห็นไหมครับจานไว้หลังจานไว้ที่หัวนี่ โตอุอยู่ที่หัวนะครับด้านข้าง ขาทั้ง4ด้านเนี่ยแล้วก็ตัวตรงตัวก็จานนะครับนี่ตัวจานอย่างนี้นะครับ แล้วขาจานอย่างนี้ เนี่ยขาหน้าขาหลังจาน ขาหลังก็จานตัวกลางจานเห็นไหมครับ บนหัวก็จาน บนหัวก็จาน โอ้เข้มขังนะเข้มขังมากนะครับ ทีนี้ใต้ล่างนี้ก็จาน นะครับ ใต้ล่างก็จาน ใต้ล่างเนี่ยพอจะอ่านได้นะครับ ใต้ล่างนี่พอจะอ่านอักขระได้นะครับ ก็คือ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอินะครับอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตัง พุทธปิติอินะครับ พุทธปิติอิ ตรงนี้ นะโมพุทธายะ ใช่ไหม นะโม พุทธายะนะครับ แล้วก็มะอาอุ มะอาอุเป็นหัวใจพระรัตนตรัยนะฮะ ดูงาดิสวยงามมากนะครับ สิงห์หรือเสือหลวงพ่อเฮงเนี่ย ราคาสูงมากนะครับประสบการณ์ไม่ได้แพ้ใครนะครับ ประสบการณ์ไม่ได้แพ้ใครเลยนะครับ ทางด้านเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดเนี่ยเสือหลวงพ่อเฮงนี่เด่นชัดมากนะโดยเฉพาะเสือตัวนี้สวยๆนะครับสวยดูง่ายนะครับ สวยดูง่ายแท้ตาเปล่าด้วยนะครับ อันนี้ผมบุกมาในราคาสูงมากนะครับแต่ก็คงจะอยู่กับผมยาวนะ ขนาดสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ ตัวสวยๆนะตัวสวยๆศิลปะสวยๆราคาล้านกว่านะฮะโอ้โห สูงมากนะครับแล้วเสือหลวงพ่อเฮงนี่ก็บอกไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานี่คือเสือตัวใหญ่นะครับมีรูปแบบเหมือนในหนังสือนี้ เห็นไหมครับตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยตัวใหญ่เหมือนกันอยู่ในหนังสือเนี่ยนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะได้เอาเสือตัวเล็กๆนี่ตัวนี้ เหมือนในหนังสือนี่แหละนะครับเหมือนในรูปแบบเหมือนในหนังสือนี่เห็นไหมครับนี่เสือตัวนี้ นะเสือตัวนี้ เห็นไหม เหมือนกันเลยนะ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ชัดไหม ชัดไหมครับ เนี่ย เสือศิลปะนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับ เสือตัวนี้ผมได้มาจากบ้านคฤหบดีนะครับบ้านคฤหบดีที่ตาคลีนะครับ ท่านเก็บไว้ ตั้งแต่รุ่นโอ้ เก็บไว้นานมากนะครับแล้วก็เสือตัวนี้นี่ต้องบอกว่าดูง่ายสุดๆนะครับแล้วก็เลี่ยมทองโบราณ เนี่ยจับกระเช้าแบบเนี้ยจับกระเช้าแบบกระเช้าทองโบราณ ทองนี้อลามเลยนะครับทองโบราณนี้ดูง่ายนะ เขาจะอลามเลยนะครับทอง นี่ ทองโบราณนะครับ นะเสือตัวเล็กๆนะครับ นี่ ถ้าเอาไปเลี่ยมทองแบบ เนี่ยเอาไปเลี่ยมทองแบบในภาพเนี่ยนะครับ ผมว่าจะสวยมากเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสั่งเลี่ยมทองนะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวจะไปสั่งเลี่ยมทองแบบเนี้ยเดี๋ยวจะถ่ายภาพนี้ไปให้เขาทำออกมาแบบนี้เลยนะครับ น่าจะ เกือบบาทนะมั้งครับอย่างเงี้ยหรือ1 บาทก็ไม่รู้นะครับเนี่ยดูทองเขาหนามากแต่ พอใส่ทองแล้วสวยจริงๆอ่ะนะครับไอ้ทองนี้ผมก็ไม่แกะออกหรอกก็ไว้อย่างนี้แหละนะครับเอาไว้อย่างนี้แหละก็ไปเลี่ยมทองแบบนี้นะครับแต่นี้มาดูรายละเอียด นะฮะ หน้าตา นี่นะครับ ตานี่เป็นตาลูกเต๋าเลยนะครับ นี่ไหมครับ งาเก่ามากงาลั่น เนี่ยเนื้อที่เก่าจริงๆนะครับเนื้อที่เก่าลั่นล้าวเลยนะลั่นล้าวนะครับ นี่ทองโบราณโบราณนะครับดูง่ายนะครับ เนื้อนี่จัดมากนะครับ เนื้อนี่จัดจริงๆ เห็นไหมครับ ทองโบราณเขาทำกระเช้าทองมานี่สวยนะดูดิกระเช้าทองมาสวยเลยนะครับ แต่ผมคงจะไม่ห้อยแบบนี้หรอกเดี๋ยวผมจะไป เลี่ยมทองแบบนี้ จะไปเลี่ยมทองแบบนี้เพื่อให้เกิด เพื่อรักษาสภาพด้วยนะครับไม่ให้ผิวมันโดนเหงื่อโดนใครเยอะนะครับ เอาประมาณนี้ก็สวยแล้วเนี่ยผิวประมาณนี้ก็สวยแล้วนะครับ ดูดิ เป็นเสือหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดินนะครับ ดูง่ายเลยทีเดียวประวัติความเป็นไปเป็นมาก็ชัดเจนนะฮะ จากคหบดีที่ตาคลีนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อเฮงนี่ขนาดสมเด็จร.5สมเด็จพระบาท สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่ก็ยังแวะขึ้นไปกราบนมัสการหลวงพ่อเฮงนะครับที่วัดเขาดินนะครับ แล้วหลวงพ่อเฮงท่านก็เป็นเจ้าวาดทั้งวัดเขาดิน และก็วัดมหาโพธิ์ใต้ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ตรงข้าม คนละฟากฝั่งแม่น้ำปิงนะครับ และท่านก็พัฒนาทั้งสองวัดเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองนะครับชาวบ้านเคารพนับถือท่านมากเลยนะครับสมเด็จร.5ก็ ยังได้ถวายงบประมาณในยุคโน้นนะครับในยุคประมาณปีพ.ศ. 2449 เป็นเงิน100 บาท และเงิน100 บาทในสมัยนั้นเยอะมากนะครับ เป็น เรียกว่าเป็นเงินล้านเลยมั้งครับในถ้าในสมัยนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเงินล้านเลยนะครับ ท่านก็เอาเงินนั้นมาพัฒนาวัดมาพัฒนาวัดทั้งสองวัดนี้ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่เห็นไหมครับ งา ทองสวยๆแบบนี้เลยนะทองโบราณนะครับเลี่ยมทองเป็นทองโบราณนะครับ ดูพวกเสือพวกนี้นะฮะดูง่ายนะครับ นะดูง่าย นะครับ นี่ นะครับ ประสบการณ์สูงนะครับทางด้านเมตตามหานิยมทางด้านค้าขาย ทางด้าน คงกระพันชาตรีนะครับเสือหลวงพ่อเฮงเนี่ยครบทุกสูตรนะครับครบทุกอย่างนะครับ นี่นะครับจังหวัดนครสวรรค์นี่ก็ไม่ได้แพ้ใครนะครับในเรื่องพวกเสืองาแก่พวกโคจสี พวกม้ามังกรหมูโทนนะฮะ แล้วก็พวก เสืออะไรพวกนี้นะฮะ ท่านก็เก่งมากนะครับเก่งมากเพราะหลวงพ่อเฮงเนี่ยท่านจบทั้งวิชาคชศาสตร์จบทั้งวิชาสมุนไพรจบทั้งวิชาเวทมนต์คาถาอาคมเนี่ยท่านมีความ เข้มขลังและ มีความรู้เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็หาพบเจอยากนะ ที่ดูง่ายๆอย่างนี้ก็หายากนะครับที่ดูง่ายๆอย่างนี้ก็หายากไม่ได้หาเจอได้ง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยธรรมชาติ ดูง่ายเลยทีเดียวนะครับ ประวัติความเป็นไปเป็นมาก็ชัดเจนนะฮะ ผมก็เลยเอามารีวิวให้ท่านชมว่าเนี่ยของที่มีค่านะครับของที่มีค่าแบบนี้นะฮะ ของที่หายากๆแบบนี้ นะฮะ ของที่หายากๆแบบนี้เราไม่ได้เห็นได้ง่ายๆนะครับ เห็นไหมตัวใหญ่กว่ากันเยอะเลยทีเดียว <laughs> แต่เนี้ยกำลังหน้าคล้องนะกำลังหน้าคล้องแต่ตัวใหญ่เนี่ยผมเก็บไว้ในกล่องนะครับเพราะเขามีกล่องมานะครับ เห็นไหม นี่ ความคลาสสิกของเสือหลวงพ่อเฮงนะครับ ดูความเข้มขลังของเสือหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดินนะ เห็นไหมครับ นี่เสือตัวเนี้ยงาสวยเสือตัวเนี้ยฉ่ำมากนะครับ นี่ ฉ่ำเก่าเลยนะฮะทองเทิงนี่เก่าหมดนะครับเพราะเป็นทองโบราณนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับมารีวิวให้ท่านได้ชม รูปแบบรูปลักษณ์ของ วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ยุคโบราณโบราณนะครับหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดินนะครับ ท่านได้มรณภาพเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2485 ในยุคสงครามโลกเลยทีเดียวนะครับ อายุประมาณ80ประมาณ80เท่าไหร่83หรือ80เท่าไหร่นะครับ นะประมาณนั้นนะครับ วัตถุมงคลของท่านก็สร้างไว้หลากหลายเลยเหมือนกันนะครับแต่ที่เด่นๆมากๆก็คือพวกเนี่ยโคจสีพวกสิงห์พวกหมูโทนอะไรพวกนี้นะครับ ท่านมีประสบการณ์สูงนะครับ โอเคพี่น้องท่านใดถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมา บางวิดีโอก็เจาะลึกบางวิดีโอก็ทำสั้นๆโดยเฉพาะวิดีโอในช่วงบ่ายๆเนี่ยผมทำไม่ยาวหรอกนะทำสั้นๆ ทำไม่ยาวนะครับก็ทำให้พี่น้องได้ชมรูปแบบธรรมชาติของวัตถุมงคลนะที่ไปที่มาเท่านั้นแหละนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาทุกวันทุกวันนะครับ พี่น้องท่านใดอยากจะพูดคุยกับผมนะอยากจะพูดคุยกับผมอยากจะทำความรู้จักกับผมหรืออยากจะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมก็ดีพระเกจิสายจังหวัดนครสวรรค์หรือครูบาอาจารย์ในจังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะครับ ถ้ามีเรื่องน่าอัศจรรย์ก็ส่งมาทาง ID Line 0863529656 ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมเป็นทั้ง ID Line เป็นทั้งเบอร์โทรหมายเหตุไม่ตอบเรื่องเก๊แท้ในทุกกรณีนะครับ วันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับประมาณ20นาทีนะครับ20นาทีสำหรับวิดีโอนี้ แต่ก็วัตถุมงคลที่เอามาให้ชมก็ดูง่ายแท้ตาเปล่านะครับพบกับผมวิดีโอหน้านะครับ ครับผมมิสเตอร์แซมครับสวัสดีครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง